ลองจินตนาการว่าหากการซักประวัติผู้ป่วยสามารถทำได้ครบถ้วนและแม่นยำในทุกครั้ง โดยไม่ทำให้แพทย์เสียเวลาเพิ่ม วันนี้เทคโนโลยี AI และ Digital Health กำลังเปลี่ยนวิธีที่เราดูแลผู้ป่วย แต่การเก็บข้อมูลที่ครบถ้วนตั้งแต่ต้นยังเป็นความท้าทายสำคัญ ปัจจุบันระบบถามตอบทางการแพทย์ยังทำได้เพียงตอบกลับ แต่ไม่สามารถสร้างคำถามติดตามเพื่อให้ข้อมูลสมบูรณ์ได้ ส่งผลให้คำตอบไม่แม่นยำขาดความเข้าใจในอาการจริงของผู้ป่วย เราจึงพัฒนาระบบถามตอบที่สามารถสร้างคำถามติดตามอัตโนมัติ เพื่อสนับสนุนการซักประวัติผู้ป่วยได้อย่างครบถ้วน เพื่อให้ระบบสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้จริง เราสร้าง Digital Twin ของผู้ป่วย ซึ่งสามารถจำลองอาการจากข้อมูลผู้ป่วยได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริง แล้วระบบจะเข้าใจความสัมพันธ์ทางการแพทย์ได้อย่างไร หัวใจของระบบนี้คือ Knowledge Graph ที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างโรค อาการและคำถามอย่างเป็นระบบ เช่น เมื่อผู้ป่วยบอกว่า ปวดศีรษะ ระบบจะถามต่อว่าเป็นมานานแค่ไหนแล้ว ปวดที่บริเวณไหน มีอาการอะไรอื่นอีกบ้าง เพื่อให้ข้อมูลครบถ้วนตามหลักโซเครต ระบบนี้จะช่วยให้การซักประวัติผู้ป่วยมีมาตรฐานมากขึ้น ลดภาระของแพทย์และเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษา และนี่คือก้าวใหม่ของการแพทย์ดิจิทัล